ร์ปืนออกมาเบียร์ปืนออกมา มันถือปืนอยู่ มันถือปืนอยู่
มาแล้วผู้ชมลองดู ไหม ไปลงใช่ไหมไอ้แบบนี้ ยืนยันใช่ไหมว่าครูไม่ได้เป็นภรรยาน้อยของใคร
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นตามที่เขากล่าวหามาค่ะโดนเพ่งเล็งว่าเรามีความสัมพันธ์กันแล้วก็มีการปล่อยข่าวลือปล่อยออกมาว่าหนูไปมั่นกับผอ.
คุณคิดว่าผอ.เนี่ยเข้ามาหาคุณลักษณะไหน
คงเข้ามาในลักษณะของการสานความสัมพันธ์
ในเชิงชู้สาว
ค่ะ
คุณเล่นด้วยไหม
ไม่ได้เล่นด้วยค่ะ
ตรงเหตุการณ์ที่เขามาคุกคามที่มาว่าหนูต่างๆว่าไปยุ่งกับคนนู้นคนนี้เนี่ยหนูได้ไปแจ้งความดำเนินคดีเป็นหลักฐานไหมครับ
ครั้งแรกที่เขาเข้ามากล่าวหาแล้วตบหน้าก็คือลงบันทึกประจำวันค่ะเป็นครั้งแรกแล้วหลังจากนั้นเราก็บล็อกแล้วเหมือนกับมีการส่งรูปปืนมาทาง iMessage เป็นการส่งให้ผอ.ก่อนแล้วก็แคปส่งมาให้เราบอกว่าเม็ดหนึ่งเม็ดแก้ปัญหาได้ทุกอย่างใช่ค่ะ
อันนี้ถูกไหม
ขับเร็วเหมือนกันนะพี่
ขับมาฝุ่นตลบนะฮะข้างหลังนะฝุ่นตลบก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
โอ้ยฝุ่นตลบมาเลย
ผอ.เป็นคนนัดเจอกันที่ร้านคาเฟ่แต่ว่าเราเป็นฝ่ายมาถึงก่อนผอ.ขับตามมาแล้วก็รถกระจกลงบอกว่าไปไหนเราบอกว่าไปซื้อชาเย็นค่ะผอ.ก็บอกว่าของผมแก้วนึงด้วยพอได้มาแล้วเนี่ยเขาก็บอกขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนมาคุยกันก่อนคุยไม่นานแล้วก็เหมือนจังหวะที่ผอ.หันมองข้างหลังอะเราก็เริ่มแบบเอ๊ะผอ.มองอะไรหลายๆครั้งเราก็บอกว่าถ้างั้นขอตัวแต่ว่าไม่ทันภรรยาของเขาอะขับรถมาประกบแล้วเราก็เปิดจังหวะนั้นลงไปแล้วก็เราหันมองแล้วเขาก็เห็นหน้าเราเขาก็ปรี๊ดเลยอีมึงนั่งรถผัวกู
อืม
อย่างเนี้ยคือจังหวะนั้นเราอะหนีมาอยู่ในรถเราแล้วเพราะเราไม่ปลอดภัยเราโดนตบแน่ๆ
อืม
เขามาหักกระจกรถเรา
อ๋อ
ค่ะแล้วผอ.ก็ กระชากแขนไว้อันนี้ก็คือหลังจากตำรวจกลับไปแล้วเราโดนทำร้ายร่างกายซ้ำโดยการต่อยหน้าค่ะ
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่เขาเข้ามาต่อยถึงเราในรถเลยค่ะแล้วเขาก็บอกยังโดนน้อยไปมึงต้องโดนหนักกว่านี้
ตัวเขาเองไม่ได้มีครอบครัวใช่ไหม
เขาบอกครั้งแรกเลยที่ถามคือเมียเขาตายแล้ว
ก่อนหน้านี้คุณทำอาชีพอะไร
เป็นช่างตัดผมค่ะ
คุณมีร้านไหม
มีร้านค่ะ
คุณมีตั้งแต่เมื่อไหร่ร้านก่อนคบเขาไหม
ใช่ก่อนคบ
ป๋าเขาบอกมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยเปิดร้านให้คุณวันนั้นเขาแค่ขอยืมเงินคุณ160,000แต่คุณไม่ให้เขา แล้วคุณจะไปด่าเขาว่าโง่เองนี่จะมาให้ฉันมา
ไม่มีคำนั้นเลยค่ะอยู่กันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็เลยชวนเขาป้าวาเลนไทน์เนี้ยไปจดทะเบียนสมรสกันไหมก็นายทะเบียนก็บอกว่าคุณมีทะเบียนสมรสอยู่หรือเปล่าเอ้าไหนป้าบอกว่าเมียป้าตายแล้วไงมันยังไงเนี่ยป้าอะไรเงี้ยเขาก็ยังแบบว่าก็เขาตายแล้วจะให้ขุดศพเข้ามาเป็นพยานเหรออะไรประมาณนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าแต่มันไม่ขึ้นค่ะคนทะเบียนราษฎร์อะไรเขาก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะเราก็มีความสงสัยอยู่แล้วอะก็เลยทักไปถามคนรู้จักกันเขาก็ค้นมาเลยค่ะว่าป้าแต่งกับผู้หญิงคนนี้โดยที่ไม่ใช่แม่ของลูกเขาก็เลยเดินเข้าไปถามป้าป้าทำไมต้องโกหกด้วยคนเนี้ยหนูรู้แล้วนะว่าคนที่ป้ายังจดทะเบียนอยู่แล้วก็ทำไมต้องโกหกด้วยว่าแม่ของลูกตายแล้วแต่เขายังมีชีวิตอยู่เขาก็ทำเหมือนโมโหล่าสุดมีเรื่องกับไอ้ห้องเช่าข้างบ้านแล้วก็เหมือนประมาณว่าไปเล่าให้เขาฟังในเรื่องนี้แหละเขาก็บอกว่าโอ๊ยวันๆหาแต่เรื่องอันนู้นอันนี้อันนั้นเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่สนใจเราเลยไม่ปกป้องเราเลยก็เลยตัดสินใจว่าเขาเลิกเลยค่ะเขาก็บอกว่าเออถ้ามึงไปแล้วมึงก็ไม่ต้องกลับมาเลยแล้วเราก็เลยเดินออกมาแล้วก็มาเก็บข้าวของก็ขับรถไปเติมน้ำมันเขาก็พูดขึ้นว่ามึงมีที่ไปแล้วใช่ไหมแล้วมึงจะทิ้งภาระอะไรให้กูทองกูมึงก็ไปขายรถกูมึงก็ไปขายแล้วเราก็เลยพูดขึ้นว่าป้าแล้วเงินที่ป้าบอกว่ามี7 ล้านในบัญชีทำไมป้าไม่ถอนออกมา ใช้ในส่วนที่ว่าป้าไม่มีบ้างล่ะเขาก็บอกอีหน้าเงินเราก็เลยบอกว่าป้าผู้หญิงทุกคนอ่ะมันก็ต้องหวังพึ่งพาผู้ชายหมดแหละแล้วทำไมป้ารู้อยู่แล้วรู้แก่ใจอยู่แล้วไอ้ทั้งเรื่องรถทั้งเรื่องทองอ่ะมันเป็นยังไงแล้วเขาก็เลยแบบต่อยเลยค่ะ
พี่พอแล้ว
ติดที่เขากี่แสนกี่ล้านเขาบอกเมื่อกี้ไปเปิดร้าน ทำเป็นเก่ง
พี่พอแล้วพอแล้วพี่
ในนั้นเขาบอกว่าคุณเหมือนกับเอาเงินเข้าไป 7-8 ล้านใช่ไหมเมื่อกี้ที่ได้ยินเขาบอกอย่างนั้นมีอย่างนั้นไหม
ไม่มีค่ะ
ป๋าคบกับผู้หญิงคนนี้ป๋าไปโกหกเขาใช่ไหมว่าเมียป๋าตายแล้วแล้วทะเบียนสมรสเนี่ยค้างอยู่เนี่ยป๋าเข้าเรื่องนี้ป๋าว่าไง
ไม่ผมบอกผู้หญิงคนนี้สาบสูญไป10 กว่าปีแล้วเขาไม่เคยติดต่อมาเลย
แล้วตอนนี้คือป๋าทำร้ายร่างกายเขาในรถใช่ไหม
ใช่ครับ
หลังจากนั้นนะเขาจะไปขึ้นรถผู้หวังดีใช่ไหมและป๋าตามลงมาตอนนี้และป๋าเข้าไปตบเขาในรถทำไม
คือเขาก็ร้องให้คนช่วยอย่างงู้นอย่างนี้ก็บอกบางทีมึงก็ทำกับกูไว้เนี่ยมึงมาขอโทษในนี้เลยมึงให้กูติดมึงก็ 7-8 แสนเนี่ยโดยที่ว่าไปแต่ตัวมึงไม่ได้เอาอะไรเงินทองมึงไม่ได้จะใช้หนี้ใช้สินแทนกูบ้างเลย
แล้วตัวคุณเองเนี่ยไปเอาเงินเข้ามาเนี่ย170,000 180,000เนี่ยจริงไหม
เอามา100,000 บาท
แล้วก็จำนำทองเพิ่มมี 65,000
ใช่ค่ะ
แล้วขอครั้งละ10,000 20,000ตอนนี้เขาพูดนะจริงไหมเขาสรุปว่าเราเอา
ไม่ค่ะเขาอันเนี้ยเขารวมเหมือนกับทองกับอะไรด้วยแล้วค่ะแต่เราก็เคลียร์กันจบไปแล้วเรื่องเนี้ยเราไม่มี
เราจบแต่เขาไม่จบสิก็เขาทวงเราในรถนี่ไง
คำพูดที่เขาพูดอ่ะเขาไม่ได้พูดในรถเลยไม่มีคำพูดนี้
ไอตอนเนี้ยแล้วป๋ามายืนอยู่ตรงรถเขาแล้วป๋าเอาตีนถีบหน้าเขาทำไมอ่ะผมถามอย่างนี้
เดี๋ยววันนี้ผมจะบอกให้ตอนนั้นพอผมตบในรถก็ประมาณ 2-3 ทีเขาก็วิ่งหนีออกจากรถผมก็ตามไปถึงก็ผมก็บอกว่ามึงเก่งนักมึงพูดอะไรได้มึงเก่งนักมึงมากมายคือว่าผมแรงอ่ะมึงกราบขอโทษกูเดี๋ยวนี้เลย
เสร็จปุ๊บป๋าตบเขานะ
ตบแล้วผมก็เดินขึ้นรถ
ป๋ารู้ไหมมันมีพยานที่ยืนยันได้ป๋าบอกว่ามึงจะไปจากชีวิตกูไม่ได้ต่างๆนานาเนี่ยป๋ารู้ไหม
โอ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคุณถามเลยผมหนีเขา3 ครั้งแล้วเขาเก็บเสื้อผ้าหนีต่างจังหวัดใครเขาไปไหนก็ไปแล้วทีอยู่มีแต่ธุระมีแต่เสียเงินเสียทอง
พี่เอาข้อกฎหมายเลยแล้วกันเพราะถามไปคือคำตอบอะมัน
คนละเรื่องกันเลย
มันคนละเรื่อง
ครับสมรสไม่ได้อยู่แล้วว่าเขามีทะเบียนสมรสกับภรรยาเก่า อย่างที่สองเนี่ย ถึงเป็นสามีภรรยากันจดทะเบียนไม่จดทะเบียนก็ไม่มีสิทธิ์จะมาทำร้ายตบตีกัน
วันที่เกิดเหตุผมนัดน้ากุหลาบเจ้าของที่ดินซื้อมะยงชิดที่แปลงนั้นเป็นที่ของน้ากุหลาบซึ่งไม่ใช่ที่มรดกแต่ที่ดินอ่ะมันติดของน้าชำนาญ
น้าชำนาญคือคนที่ไล่ยิงคุณนะ
ถูกต้องครับน้าชำนาญเนี่ยวันนั้นเขาขับรถเข้ามาในที่น้ากุหลาบนั่งคัดมะยงชิดกันอยู่ได้ยินเสียงดังแกรกหันกลับไปดูผมเห็นเขายกปืนขึ้นจากส้มโออ่ะเขาจ้องปืนมาอีกทีนึงอ่ะ
มันถือปืนอยู่มันถือปืนอยู่
พอเขาเห็นผมว่าผมเห็นแล้วเข้ามาอีกทีหนึ่ง
จ่ออีกทีนึง
จ่ออีกทีหนึ่ง
แล้ว
จังหวะนั้นโดดเป็นหมาเลยครับ
คุณเนี่ยนะ
โอ้โหจะรออะไรแล้วพี่
คือโดดเลย
โอ้โห
แล้วเขาลั่นไหมเขาเหนียวไหม
ผมว่าผมได้ยินเสียงอีกแก๊กนะ
เฮ้ยหยิบลูกปืนมันหยิบลูกปืนเบียร์มันหยิบลูกปืน
แล้วพอจังหวะที่สองพอหลุดจากตำแหน่งที่สลัดทุกคนออกมาได้แกวิ่งเข้ามาหาผมปุ๊บผมวิ่งเข้าไปด้านข้างบ้านแต่จังหวะที่ผมจะพยายามกระโดดหนีอ่ะผมก็เลยลื่นล้มณตรงนั้นแล้วผมได้ยินเสียงปืน
ยิงจริง
จริงครับ
คือยิงนี่คือลักษณะยิงขู่หรือ
ยิงจ่อเลยค่ะ
ยิงหมายเอาชีวิตเลยเหรอ
ใช่แต่น้องอ่ะเอาลังกระแทกหลังก็เลยหงายขึ้น
กระแทกด้านซ้ายมือ
ด้านซ้ายมือของน้าชำนาญปืนก็เลยเบี่ยง
แต่ เบี่ยงขึ้นครับ
แล้วไอ้ข้อพิพาทนั้นน่ะมันมาจากเรื่องของมรดกของเมียคุณ
เรื่อง
ของเมีย
มันตั้งแต่สมัยแม่ตายกับยายตายแล้วค่ะที่เนี่ยเป็นที่ของยาย
เป็นที่ของยาย
ยายตายไปประมาณ30 ปีแล้วแต่เขาไม่แบ่ง
แม่คุณตายไปนานหรือยัง
ตายก่อนยาย2 ปีค่ะ
พอยายตายปุ๊บเนี่ยแน่นอนทรัพย์สมบัติเนี่ยจะต้องแบ่งมาให้กับทายาทของแม่
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นพวกคุณแม่คุณชื่อ
ค่ะ สมพงษ์ค่ะยายหลามีลูก4 คนค่ะ
มีลูก 4 คน
ในแบนประนอมสมพงษ์ค่ะ
เป็นแม่คุณนะ
ค่ะ
สมพงษ์อีกคนนึงคือ
ชำนาญค่ะ
ก็คือคนที่ยิง
ค่ะ
คือที่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะมันจำเป็นต้องได้คนละ20 ไร่20 ไร่20 ไร่ทั้งหมดมัน80 ไร่ปรากฏว่าลุงแบนได้ไปแล้ว20 ไร่ป้าประนอมได้ไปแล้ว20 ไร่ชำนาญได้ไปแล้ว20 ไร่คือคนยิงนะเหลือไอ้20 ไร่อันเนี้ยซึ่งมันไปรวมไอ้แปลง10 ไร่กับ17 ไร่ข้างล่างด้วยคุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหมตอนนี้เขาได้มาเนี่ยแปลงอื่นๆเนี่ยรวมแล้ว9 ไร่16 วามันก็ยังขาดของเขาอีกโดยเฉลี่ยเกือบๆ11 ไร่11 ไร่จะมาจากที่ไหนที่เขาจะได้ก็มาจากไอ้10 ไร่และ17 ไร่ด้านล่างนั่นแหละต้องมีการแบ่งมาให้เขาอีกแต่ปรากฏว่าเปลี่ยนกติกาไม่ให้อีกแล้ว
ค่ะ
คุณก็เลยยังได้อยู่แค่9 ไร่16 วาที่ดิน17 ไร่เนี่ยมรดกของยายหลามีคลองชลประทานล้อมรอบแบบนี้ตามโฉนดนะเป็นแบบนี้ทั้งหนิงและหนึ่งจำเป็นต้องได้คนละ2 ไร่จากที่ดินแปลงนี้ตอนแรกเขาบอกเขาจะแบ่งตรงนี้มาให้แต่พอทางพี่น้องลุงแบนต่างๆนะเขาไปดูเขาบอกไม่ได้เพราะว่าเขาไม่มีที่ทำกิน ที่เขาทำการเกษตรเขาไม่มีน้ำเนิ้มใช้เขาไม่ให้เขาเอาคืนพอเอาคืนเสร็จบอกเขาจะแบ่งอย่างนี้เขาบอกอ่ะงั้นมึงเอานี้ไปแล้วกันอันบนนี้ทางนี้บอกอ่ะแล้วหนูจะเข้าทางไหนมันก็จะมาเป็นอันนี้ถ้าดูเมื่อกี้ก็คือเป็นอย่างนี้แหละ ข้างบนสุดเนี่ยมันมีที่ดินชาวบ้านอยู่ นี่ที่ดินชาวบ้านอยู่อันนี้เป็นคลองนะฮะอันนี้เป็นถนนอบต.แต่จริงๆมันต้องเป็นคลองด้วยนะ เพราะคลองมันชนคลอง
ถูก
คลองมันล้อมอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าหนึ่งได้ไปเข้าออกทางไหน
ต้องสร้างสะพาน
ต้องสร้างสะพานจากตรงนี้ข้ามมานี่
หรือไปขอซื้อที่ชาวบ้านเพื่อทำทางเข้าออกผมก็ว่าถ้าเกิดจะเป็นแบบผังนี้เนี่ยแบนนกประนอมก็ต้องยอมกันที่บางส่วนทำทางเข้าออกให้หนึ่งเพื่อจะเป็นการจดภาระจำยอมหรือกรณีหนึ่งหนึ่งหนิงก็ขายที่ของตัวเองให้กับ3คนนั้นไปหรือ3คนนั้นขายที่ในสัดส่วนราคาประเมินหรือราคาที่ตกลงกันให้กับคุณ2คนไปตกลงกันไม่ได้ไปร้องศาลแต่ไอ้กรณีจะมาไล่ยิงแบบนี้ไม่ได้ครับบ้านเมืองมันมีกฎหมายครับพี่หนุ่มการที่จะเอาลูกซองมาพกพาไปในที่สาธารณะก็ผิดอยู่แล้วครับ
อืม อืม
และเอามายิงเรากรณีจะอ้างว่าตัวเองโกรธแค้นกับทางเบิร์ดเหม็นขี้หน้ากันแล้วมายิงแบบนี้มันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วครับในกรณีที่เราต้องได้รับบาดแผลเราก็สามารถไปเรียกร้องค่าเสียหายกับเขาได้แจ้งความดำเนินคดีได้ครับผม
อืม อ่าฮะ
โทษแรงด้วยนะครับบอกตรง
รปภ.คนหนึ่งชื่อศักดิ์ชัยมีเรื่องกับรปภ.เจริญสองคนนี้ต่อยกันอยู่มีรปภ.อีกท่านหนึ่งก็คือคุณพ่อท่านนี้แหละฮะที่นั่งอยู่ตรงนี้เข้ามาพยายามห้ามทีเนี้ยศักดิ์ชัยกำลังตีว่าลักษณะการตีเป็นยังไง
ทั้งตีทั้งตบแล้วก็มีมีดทำท่าจะแทงเขา แล้วผมบอยหนุ่มทำไรลูกไปทำเขาทำไมเขาแก่แล้วลูกเขาก็แว้งต่อยผมเนี่ยโดนหน้านี่ครับเพราะผมแก่แล้วผมสู้ไม่ได้ผมถอยออกมาปุ๊บผมก็ทางที่ผมทำงานเขาเรียกมาบอกมานี่เร็วมานี่เร็ว
คือเรียกให้หนีมา
พวกเนี้ยเขาก็เอาผมเข้าไปในโรงไปที่ไปหลบไปข้างในพอสักพักผมก็เลยโทร
พ่อโทรไปหาเมียแล้วบอกว่า
ไอ้เนี่ยคนนั้นมันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยมันจะทำร้ายลุงเจริญอยู่เนี่ยแล้วพี่ข้ามไปช่วยเขาก็ต่อยพี่เนี่ยแล้วก็จะเอามีดแทงพี่พี่ก็หลบมาฝั่งนี้แล้วพนักงานอันเนี้ยฝั่งเนี้ย
เขาเรียกให้เราหนีกลับมา
ให้หลบไปอยู่ข้างใน
เนี่ยเราก็เลยหนีกลับมา
ครับผม
คือพ่อก็โทรไปบอกแม่แบบนี้
ใช่ค่ะคือตอนนั้นโทรศัพท์มันลำโพงไม่ดีแม่จะเปิดลำโพง
อ๋อจะเปิดลำโพงทุกครั้ง
ไอ้แบงค์เนี่ยคือลูกชาย
ไอ้แบงค์ลูกชายแม่
ผู้ก่อเหตุคงได้ยินเพราะว่ามันวางกล่องข้าวพอดี
เสร็จแล้วออกไปเลย
แล้วมันก็ออก
ตอนออกไปถืออะไรออกไปไหม
แม่ไม่เห็นเพราะแม่ไม่ได้สังเกต
ผมขออนุญาตที่ผมต้องเปิดภาพนี้นะทางฝั่งญาติของผู้บาดเจ็บนะนี่คือเป็นภาพเหตุการณ์ตอนนั้น
ครับ
พ่อเนี่ยได้ยินเสียงปืนไหม
ครับผมไม่ได้ยินเพราะมันเจียวเขาจะมีเขาเรียกอบรมดับเพลิงเพราะมันช่วงจังหวะรถอบต.ก็จะเข้าพอดีแล้วคุณครูเขาก็เข้ากันพอดีแล้วผมก็อยู่กับคุณครูข้างในเขาก็เจียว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 กัน
ทางนี้ตอนนี้คือรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรมเหมือนกัน
ครับตั้งแต่เกิดเหตุครับยันมืดครับไม่มีเจ้าที่ไปตรวจสอบหรืออะไรสักอย่าง
ตำรวจไม่ได้ไปเลย
ไม่ได้ไปเลยครับ
ตำรวจไม่ได้ไปที่โรงพยาบาลเลยตำรวจที่ไหนฮะ
สน.ปากคลองรังสิตครับ
สภ.ปากคลองรังสิตนะฮะ
ไอ้เรื่องที่จะมาเล่านะครับทางญาติไม่สามารถบอกได้เลย
ว่าเป็นข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง
ครับเพราะว่าคนของเรามันเจ็บแต่ว่าสังคมเขาตัดสินเราไปแล้ว
เรากลาง
ผมกลัวแล้วเด็กไม่ดีต้นสายปลายเหตุในการที่น้องชายไปหาเรื่องเขาหรือว่าไปทะเลาะกันเนี่ยคืออะไรไม่มีใครแบบว่า มาสอบถามทั้งฝั่งเราเลย
แล้วเราพอจะทราบไหมครับว่าไอ้ต้นสายปลายเหตุที่น้องชายเราไปมีเรื่องกับทางฝั่งของคุณเจริญก่อนเนี่ยมันคือเรื่องอะไร
ที่ทราบมาเนี่ยนะครับทางป้าไปโรงพักไปเจอกับลุงที่โดนทำร้ายลุงเจริญเขามาขอโทษว่าจริงๆแล้วลุงอ่ะผิดลุงพูดกับไอ้น้องน่ะแรงไป
พูดกับศักดิ์ชัยเนี่ยแรงไป
แรงไป
คือพูดง่ายไปด่าศักดิ์ชัย
เขาต้นเหตุศักดิ์ชัยเนี่ยนะครับจะขอเปลี่ยนกะให้มาอยู่กะเพื่อนเนื่องจากศักดิ์ชัยอ่ะเขาเดินจากบ้านนะครับมาทำงานทุกวันมาอยู่กะเดียวกับเพื่อนเพื่อจะกลับบ้านไปกับเพื่อน
จะได้อาศัยรถกลับกันไปกลับกันมาต่างๆนานาอ่ะยังไง
ลุงเขาก็บอกว่ามึงทำอย่างนี้ได้หรอกมึงต้องอยู่กับข้า
มึงต้องอยู่กับกู
ครับ งั้นก็เละเทะกันหมด
ถ้ามึงไปอยู่กับเพื่อนมึงก็เละเทะกันหมด
ใช่ครับที่ลุงเขาคุยกับเราที่โรงพักนะแต่ว่าพอผมมาฟังกับสื่อมันไม่ใช่เลย
ฟังกับสื่อคือลุงพูดกับสื่ออีกแบบนึง
อีกแบบนึง
ลุงไปพูดกับสื่อว่าไง
ถุมลายมั่งตบหน้ามั่งเอามีดไล่ฟันแทงมั่ง
ทีเนี้ยในมุมของทางฝั่งเราเนี่ยเรามองว่าเรื่องนี้มันก็ไม่เป็นธรรมกับเราเหมือนกันเพราะถูกสังคมพิพากษาไปแล้วเหมือนกัน
ใช่ครับ
ทั้งที่น้องเราเองเนี่ยล่าสุดเนี่ยเป็นตายเท่ากัน
ใช่
หลานเราเป็นตายเท่ากันถูกไหมฮะ
หมอบอกไม่มี
ใช่เรื่องจริงเลย
ไม่มีปาฏิหาริย์ครับ
หมอบอกเลยไม่มีปาฏิหาริย์
อันนี้คือเรื่องจริง
พอนัดหนึ่งเข้าขมับเต็มๆมีผู้หวังดีคนหนึ่งเขาดูโทรทัศน์ตอนมา5 ทุ่มกว่านะครับเขาส่งรูปให้ผมเลยบอกพี่มันไม่เป็นความจริงแล้วใช้ว่าจะเอามีดไปไล่แทงเขาแล้วเขายิง
นี่ที่เกิดเหตุมีมีดไหม
นี่เขาส่งรูปมาไม่มีมีดไม่มีอะไรมือกำเสื้อ
ไม่มีมีด
ไม่มีมีดไม่มีอะไรไม่มีอะไรมือกำสองข้างครับ ไม่มีอะไรเลย
ดูหน่อยนะ
อันนี้ก็ตำรวจก็ไม่มีนะครับรูปนี้นะครับมีผู้หวังดี
ถ่ายมาให้ขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมครับผมอาจจะไม่ได้ให้ดูเพราะว่านี่มันอาจจะเป็นหลักฐานสำคัญ
ไม่มีอาวุธไม่มีอะไร
นี่คือหลังเกิดเหตุทันทีเลยไหมหรือยังไง
หลังเกิดเหตุทันที
ไม่มีใครไปยุ่งกับร่างตอนนั้นเลยนะครับ
ดูได้
ร้อยเวรยังไม่ได้เข้ามาใกล้
ยังไม่เข้า
แต่ถ้าเกิดดูจากรูปแล้วสภาพแวดล้อมข้างๆก็เห็นนะครับมันก็ไม่มีมีดจริง
ๆไม่มีมีดจริงๆอ่ะ
แล้วอย่างหนึ่งคือตอนที่น้องผมเดินไปทางนู้นเขาตะโกนท้าคนอย่างมึงต้องเจอของกูน้องผมก็เดินไปไม่ใช่วิ่งหรือกำหมัดเฟี้ยงอะไรไปทั้งนั้นนะเดินหันหลังไป3 ก้าวแล้วเขายิง
ลุงครับวันนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลุงที่มีการชกต่อยกันตกลงเขาต่อยลุงใช่ไหม
ทั้งตบหน้าทั้งต่อยนะครับ
มีมีดในมือไหมฮะ
มีมีดเอามีดแต่ทำท่าจะฟันแล้วตีหัวผมจะแทงเลยล่ะแล้วช่วงนี้คุณบอยก็เห็นเขาก็มาห้าม
พ่อบอยเห็นมีดนะ
ครับ
ก่อนที่ทางฝั่งแบงค์จะมายิงอ่ะทางฝั่งของคุณศักดิ์ชัยมีดเขายังอยู่ในมือไหม
ก็น่าจะอยู่เขาตลอดนะครับ
ญาติของคุณศักดิ์ชัยเนี่ยเขาเปิดที่ดูบอกว่าในมือคุณศักดิ์ชัยเนี่ยไม่มีมีดเลย
คือตอนที่เขามาหาผมน่ะเขาไม่มีมีดแต่ว่าเขาซ่อนมาเขาซ่อนอยู่หลังมือเขาแล้ว ช่วงเข้ามาข้างในก็มีมีดมาโผล่มาหาผมเลย
แต่เห็นบอกว่าแม่ของแบงค์บอกว่าแบงค์บอกปืนลั่น
ค่ะแบงค์บอกว่าพี่ผมไม่ได้เจตนาจะยิง คือผมพกไปแล้วเหมือนจังหวะว่าเขาถือมีดแล้วเขาจะวิ่งมาหาจะประมาณตายคือมีดเนี่ยเหมือนเขาห่อผ้าพอเขาสะบัดผ้าปุ๊บมันก็จะเห็นมีดแล้วเขาก็หันมาจะหาผมผมก็เลยชักขึ้นผมก็ไม่รู้ว่าผมไม่ได้ยิงเหมือนมันกระจาย
หนูรับไม่ได้คืออาวุธปืนที่สุดหนูพูดตั้งแต่ที่หน้านั้นเลยบอกพี่หนูไม่ขออะไรพี่เลยหนูขอพี่ให้ติดตามคดีอาวุธปืนเนี่ยสามารถพกมาตรฐานที่แบบนี้ได้ด้วยเหรอถ้าคุณคิดว่าคุณยิงป้องกันตัวหรือว่าระงับเหตุทำไมคุณไม่ยิงขามันล่ะไม่ยิงจากเอวลงไปเราจะไม่เสียใจเลยพี่จริงๆแต่นี่มันจากหน้าอกขึ้นหน้า คือมันไม่โอกาสให้เราที่ได้เห็นเขาอีกแล้วตักเตือนเขาสอนเขาใช่ไหม
ตอนนี้น้องชายก็เสียแล้วค่ะพี่
ครับ
เสียแล้วค่ะ
เสียแล้ว
น้องเสียแล้ว
ใช่ใช่ใช่
แต่หนูก็
ใช่ไหมฝนใครโทรมา
ล่าสุดเมื่อกี้นะคะ